ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงนายอิสมาแอยาโกะในอำเภอเบตงได้เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้มีความสุขสวัสดิ์ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชาทั้งอย่างพระราชทานขวัญกำลังใจและความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกภัยให้สามารถผ่านพ้นความยากลำบากไปได้เปรียบเสมือนพระเมตตาอาทรที่ส่องสว่างกลางดวงใจและจากประทับในจิตใจของเหล่าพสกกนิกรตลอดไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช